น้องไอ เอาโอวัลตินไปเก็บที่ก่อนเร็ว ค่อยกลับมาอ่านหนังสือต่อไป อ่ะ ไปเก็บที่ ถ้าหนูไม่เล่นแล้วหนูเอาออกมาไปเก็บที่ก่อนเร็ว ไปโอวัลตินอยู่ไหน เก็บที่ไหนคะ โอวัลตินอยู่ไหน อ่ะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ขยิงขยิงเย้ clap your hands clap your hands อ้าวมองแม่เหรอ แม่ล้างจานอยู่ ไปกลับไปอ่านหนังสือต่อได้ ไป กลับไปอ่านหนังสือต่อได้ อ่ะ อ่านไปก่อนนะ หนูจะอ่านเล่มไหนอ่ะทำไมเยอะจังเลยอ่ะ มาเดี๋ยวอ่านให้ฟัง bye bye กล้องก่อนเร็ว bye bye ก่อน ไอขาน้องไอ bye bye ก่อน bye bye